สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อข้อความที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งที่ได้รับมา ชื่อเรื่องก็คือ มาลิกาเทวีคำถามเดียวที่สะกิดปัญญา ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับพระนางมาลิกา แล้วก็เอ่อแนวคิดที่ว่าคำถามแค่ข้อเดียวเนี่ยมันจุดประกายความเข้าใจเรื่องสำคัญสำคัญได้ อย่างเช่น การรักตัวเอง การเมตตาตัวเองอะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อความนี้กันดูนะครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่เอ่อฟังดูเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าแฝงความลึกซึ้งอยู่พอสมควรเลย คือพระนางมาริกาที่ข้อความนี้อ้างถึงเนี่ย ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญในพุทธประวัติอยู่แล้วนะคะ ที่เรารู้กันว่าท่านมีปัญญา แล้วก็มีการสนทนาธรรมที่ลึกซึ้ง
ครับผม
ทีนี้การที่เรื่องของท่านถูกเอามาเชื่อมโยงกับเอ่อการเมตตาต่อตนเอง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า self compassion นะคะ แล้วเชื่อมผ่านแค่คำถามง่ายๆคำถามเดียว อันนี้อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
อืมคำว่าเมตตาต่อตนเองนี้จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องที่เอ่อพูดกันเยอะในทางจิตวิทยาปรัชญาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย คือมันหมายถึงการที่เราปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจด้วยความใจดี โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอความผิดพลาดหรือว่าเอ่อกำลังเป็นทุกข์อยู่ ไม่ใช่ว่าให้หลงตัวเองนะคะ แต่คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเราเองอะค่ะ
ครับ
เพราะข้อความนี้ชี้ว่าคำถามเดียวมันทำได้ขนาดนั้น ก็เลยชวนให้คิดตามเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะคำถามนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ ถึงแม้ว่าในข้อความจะไม่ได้ระบุคำถามนั้นไว้ตรงๆก็ตาม
นั่นสิครับ เอาละงั้นเราลองแกะดูจากข้อความที่มีกันดีกว่านะครับ คือข้อความนี้คนเน้นคำว่าคำถามเดียวมากเลย มันก็ทำให้สงสัยเหมือนกันนะ ว่า เอ๊ะ มันมีความพิเศษอะไรในคำถามนั้น หรือว่าจริง ๆ แล้วพลังมันไม่ได้อยู่ที่ตัวคำถาม แต่อยู่ที่อย่างอื่นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะครับแฮชแท็กรักตนเองกับแฮชแท็กธรรมะจากคำถาม อันนี้มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างครับ ในมุมมองของคุณ
อืม จริงๆ การที่ข้อความไม่ได้ให้รายละเอียดคำถามมาเนี่ยนะคะ แต่มันไปโฟกัสที่ตัวพระนางมาริกา ผู้ซึ่งเอ่ออย่างที่บอกไปว่าท่านมีบทบาทในการสนทนาที่ต้องใช้การใคร่ครวญเยอะๆ มันก็อาจจะพอทำให้เราอนุมานได้นะคะว่าคำถามนั้นเอ่อน่าจะเป็นคำถามที่กระตุ้นให้มองเข้ามาข้างในตัวเองอะค่ะ
อ๋อ ครับ
เป็นคำถามที่อาจจะท้าทายความคิด ความเชื่อเดิมๆ หรือการตัดสินตัวเองที่เราอาจจะมีอยู่ลึกๆก็ได้
อืม อืม
แล้วไอ้แฮชแท็กธรรมะจากคำถามที่ว่าเนี่ยมันอาจจะหมายถึงปัญญาที่มันผุดขึ้นมา เมื่อเราหยุดแล้วก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคุ้นเคย โดยเฉพาะความคิดที่เรามีต่อตัวเองอะค่ะ
ครับ
บางทีคำถามง่าย ๆ เลยนะคะ แต่ถ้ามันมาถูกจังหวะถูกเวลาเนี่ย มันอาจจะเหมือนกุญแจที่ไปไขประตู หรือไปทลายกำแพงของการตัดสินตัวเองที่อาจจะรุนแรงอยู่ แล้วมันก็เปิดพื้นที่ให้ความเมตตา หรือว่าแฮชแท็กรักตัวเองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าจริง ๆ แล้ว หัวใจสำคัญอาจจะอยู่ที่การตั้งคำถามที่ถูกจุดกับตัวเอง มากกว่าที่จะเป็นคำถามวิเศษคำถามเดียวที่แบบใช้ได้กับทุกคนกำลังบอกเราว่า การที่เราหยุดทบทวน แล้วก็ลองตั้งคำถามกับความคิดความรู้สึกข้างในตัวเราเอง แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นได้ เหมือนที่อาจจะเกิดขึ้นกับพระนางมาลิกาในเรื่องนี้
อือฮึ
แล้วก็บางทีนะครับสถานการณ์ที่พระนางเจอตอนนั้น อาจจะเป็นช่วงที่ท่านกำลังเปราะบางหรือว่าสับสนอยู่หรือเปล่าคำถามนั้นมันเลยยิ่งแบบทรงพลังมากขึ้นไปอีก
เป็นไปได้มากเลยค่ะ ข้อความนี้อาจจะกำลังชี้ให้เห็นถึงเอ่อสภาวะที่เหมาะสมกับการเกิดปัญญาด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวคำถามอย่างเดียว
ครับ สภาวะที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ คือการที่เรามีสติรู้ตัว หรือว่าอยู่ในภาวะที่ใจเราเปิดรับ พร้อมที่จะสำรวจความคิดตัวเองโดยที่ไม่รีบตัดสินนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นเงื่อนไขสำคัญเลย ที่ทำให้คำถามง่ายๆ เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการเข้าถึงความเข้าใจแล้วก็การยอมรับตัวเอง
อืม
ซึ่งนั่นก็คือแก่นของการเมตตาตนเองตามที่ข้อความนี้พยายามจะสื่อผ่านเรื่องราวของพระนางมาลิกานะคะ มันคือการเชื่อมโยงกันระหว่างการตั้งคำถามอย่างซื่อสัตย์กับสภาวะภายในของเราเองในตอนนั้น
ครับผมพอจะสรุปได้ไหมครับว่าจากการที่เราลองสำรวจข้อความนี้กันเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้คืออะไรบ้างครับเกี่ยวกับพลังของคำถามแล้วก็การรักตัวเอง
อ่าสิ่งที่น่าสนใจนะคะ คือข้อความนี้ใช้เรื่องราวจากอดีตมาสะท้อนกระบวนการที่จริง ๆ แล้วมันเป็นสากลมากๆ แล้วก็ไม่จำกัดกาลเวลาเลย นั่นก็คือพลังของการตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจัง อย่างซื่อสัตย์ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เรามีต่อตัวเองได้แบบลึกซึ้งเลย
ครับ
มันไม่ได้บอกว่าต้องเป็นคำถามที่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นคำถามที่มันตรงไปตรงมามากๆ แต่ว่ามันไปกระทบเข้ากับแก่นของความรู้สึกหรือความคิดที่เรายึดถืออยู่ข้างใน
อืมกระทบถูกจุด
ใช่ค่ะ แล้วการค้นพบตรงนั้นเองที่อาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจ แล้วก็แฮชแท็กรักตนเองอย่างแท้จริงได้
ถ้าอย่างนั้นประเด็นสำคัญที่เราได้จากข้อความนี้ก็คือพลังที่มันซ่อนอยู่ในคำถามธรรมดาธรรมดานี่เองนะครับ โดยเฉพาะคำถามที่เราถามตัวเอง เพื่อสำรวจความคิดความรู้สึกข้างใน ซึ่งมันสามารถนำไปสู่ความเข้าใจตนเอง แล้วก็ความเมตตาต่อตนเองที่ลึกซึ้งขึ้นได้ อย่างที่เรื่องราวของพระนางมาลิกาสะท้อนให้เราเห็น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าคำถามนั้นจริง ๆ คืออะไรกันแน่นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่ข้อความนี้อาจจะทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อ ก็คือการกระตุ้นให้เราลองหันกลับมาสำรวจตัวเองดูบ้าง ว่าเอ๊ะ มันมีคำถามง่าย ๆ อะไรในชีวิตประจำวันของเราเองที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าเรากล้าที่จะหยุดแล้วก็ถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ดูสักครั้ง บางทีนะคะ มันอาจจะเป็นประตูบานเล็ก ๆ ที่เปิดไปสู่ความเข้าใจตัวเองในวิติใหม่ ๆ เลยก็ได้ค่ะ
โอ้ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เรื่องราวของพระนางมาลิกาจากข้อความนี้ก็ถือเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเลยนะครับว่า ปัญญาหรือความเข้าใจที่ลึกซึ้งเนี่ย มันอาจจะถูกจุดประกายขึ้นมาจากสิ่งที่เราคาดไม่ถึงจริง ๆ แม้กระทั่งจากคำถามที่ดูเหมือนจะธรรมดามาก ๆ แค่คำถามเดียวเท่านั้นเองนะครับ